สวัสดีครับผมช่างเหน่งนครสวรรค์ครับ ในคลิปนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการหาขนาดเบรกเกอร์ของเครื่องปรับอากาศ และหาขนาดสายไฟของเครื่องปรับอากาศครับ รวมทั้งการหาขนาดสายดินของเครื่องปรับอากาศด้วยครับ เคยมีคนมาถามผมบ่อยเหมือนกันนะครับว่า เจ้าของบ้านหรือเจ้าของอาคารให้เดินสายไฟไว้รอช่างแอร์ แล้วก็ให้ติดตั้งเบรกเกอร์ไว้รอช่างแอร์ด้วย แต่ไม่รู้ว่าควรจะใช้สายไฟเบอร์อะไรดี ควรจะใช้เบรกเกอร์กี่แอมป์ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง และจะมีแนวทางให้ครับว่า ควรจะเดินสายเบอร์อะไรไว้รอช่างแอร์ และควรจะเลือกเบรกเกอร์ขนาดกี่แอมป์ ในคลิปนี้มีแนวทางให้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดู ตารางค่า วี เอ ของเครื่องปรับอากาศขนาดต่างๆกันก่อนครับ ตารางในภาพนี้ก็จะเป็นตารางเกี่ยวกับค่า วี เอ ของเครื่องปรับอากาศขนาดต่างๆ ตารางด้านบนนี้ก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศ ในระบบ หนึ่ง เฟส สองร้อยสามสิบ โวลต์ ส่วนตารางด้านล่างก็จะเป็นตารางของเครื่องปรับอากาศในระบบ สาม เฟส สี่ร้อย โวลต์ แต่ในคลิปนี้ผมจะคำนวณ การหาขนาดเบรกเกอร์และหาขนาดของสายไฟของเครื่องปรับอากาศ ในระบบ หนึ่ง เฟส สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็นการหาขนาด เบรกเกอร์และขนาดของสายไฟของเครื่องปรับอากาศในระบบ สาม เฟส สี่ร้อย โวลต์ เรามาดูตารางค่า วี เอ ของเครื่องปรับอากาศในระบบ หนึ่ง เฟส สอง สาย สองร้อยสามสิบ โวลต์กันก่อนครับ อันนี้จะเป็นขนาด บี ที ยู ของเครื่องปรับอากาศ ที่มักจะติดตั้งกันตามบ้านเรือนทั่วไป เดี๋ยวเราไปคำนวณกันครับว่าการเอาหน่วย เค วี เอ เนี่ยไปคำนวณ เป็นกระแสโหลดของเครื่องปรับอากาศมันมีมีวิธีการคำนวณยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาแปลงหน่วยก่อนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอยกตัวอย่างเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู แล้วกันนะครับ เครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เนี่ย ก็จะมีค่า วี เอ อยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ เค วี เอ หน่วยเป็น เค วี เอ อยู่นะครับ ก็คือเป็นกิโลนั่นแหละครับ กิโล วี เอ กิโลก็หมายถึง หนึ่งพัน เราก็จะมาแปลงหน่วยให้มันเป็นหน่วยย่อยลง เราก็จะเอาหน่วย เค วี เอ มาคูณกับ หนึ่งพัน เพื่อแปลงหน่วยให้มันย่อยลง เพื่อแปลงหน่วยให้มันเป็น วี เอ นั่นเอง สองจุดหกศูนย์ คูณ หนึ่งพัน กิโลก็คือ หนึ่งพัน นั่นแหละครับ เอา สองจุดหกศูนย์ คูณกับ หนึ่งพัน ก็จะได้ สองพันหกร้อย วี เอ ได้ค่า วี เอ แล้วนะครับ เราจะเอาค่านี้ครับ ไปคำนวณหากระแสโหลด จากนั้นเราก็เอาค่า วี เอ ที่ สองพันหกร้อย วี เอ หารด้วยแรงดันใช้งาน ซึ่งในปัจจุบันนี้แรงดันใช้งานที่เราใช้กันอยู่ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ก็เอาแรงดัน สองร้อยสามสิบ โวลต์ ไปหารค่า วี เอ ที่ สองพันหกร้อย ก็จะได้กระแสโหลดออกมาที่ สิบเอ็ดจุดสาม แอมป์ ทีนี้เราไปหาขนาดของเบรกเกอร์กันก่อนครับ การหาขนาดของเบรกเกอร์เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศ ประเภทที่มีกระแสสตาร์ทด้วย หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องปรับอากาศแบบธรรมดาเนี่ย มันก็จะมีกระแสสตาร์ทด้วย ซึ่งในทางทฤษฎีครูบาอาจารย์หลายท่านบอกว่า เครื่องปรับอากาศมันจะมีกระแสสตาร์ทอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด เท่า ก็คิดตัวเลขที่ เจ็ด เท่าเลยแล้วกัน ถ้าคิดกระแสสตาร์ทที่ เจ็ด เท่าเนี่ย เราก็เผื่อกระแสสตาร์ท ด้วยการเอา กระแสโหลดของเครื่องปรับอากาศเนี่ยคูณกับสอง ก็เป็นการเผื่อพิกัดของเบรกเกอร์ เพื่อไม่ให้เบรกเกอร์มันทิปตอนที่เครื่องปรับอากาศสตาร์ทออกตัว เราก็เอากระแสโหลดคูณกับสองเพื่อหาขนาดของเบรกเกอร์ กระแสโหลดที่เราคำนวณได้เบื้องต้นก็คือ สิบเอ็ดจุดสาม แอมป์ คูณกับสองก็จะได้ ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ เราเอาตัวเลข ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ ไปหาขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ ไม่มีอยู่แล้วครับ เราก็ไปดูขนาดที่มันใกล้เคียงก็คือขนาดที่มันสูงกว่า ที่เราคำนวณได้ พิกัดของเบรกเกอร์ที่สูงกว่า ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ ก็คือเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์ เราก็ไปเลือกเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์ มาใช้งานกับ เครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เดี๋ยวเราไปหาขนาดของสายไฟกันต่อครับ ในกรณีที่เราต้องการจะเดินสายแบบร้อยท่อ ไม่ว่าจะเป็นร้อยท่อโลหะหรือท่ออโลหะก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเดินท่อแบบเกาะผนังหรือฝังในผนังก็ตาม ที่เป็นการ เดินท่อในลักษณะของกลุ่มที่สองเนี่ย แล้วเราใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง หรือ ที เอช ดับเบิลยู เดิมนั่นแหละครับ ถ้าเราเลือกใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง มันก็จะเป็นสายแบบแกนเดียว เราก็ดูพิกัดกระแสของสายไฟที่กลุ่มติดตั้งที่สอง สายไฟแกนเดียว เราก็ ลากลงมาในแนวดิ่งเลยครับ เรามาดูก่อนว่า พิกัดกระแสของสายไฟเบอร์ไหน ที่มันมีพิกัดกระแสสูงกว่า ยี่สิบห้า แอมป์ เมื่อเราลากลงมาเราก็จะมาเจอที่ ยี่สิบแปด แอมป์ เราก็ลองลากไปดูทางซ้ายสิครับ มันเป็นค่าพิกัดของสายไฟเบอร์อะไร เมื่อเราลากมาทางซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าพิกัดกระแส ยี่สิบแปด แอมป์เนี่ยมันเป็นพิกัดกระแสของสายไฟขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร หรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าสายไฟเบอร์สี่นั่นแหละครับ สายไฟขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรเนี่ยถ้าเดินสายแบบร้อยท่อ แล้วในท่อร้อยสาย มีแค่วงจรเดียว มันก็จะมีพิกัดกระแสสูงสุดที่ ยี่สิบแปด แอมแปร์ นั่นก็หมายความว่า สามารถเอาสายไฟขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร ไปใช้ควบคู่กับเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์ได้เลยครับ สาย L และสาย N ของวงจรเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ก็ใช้สายไฟขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร โอเค เดี๋ยวเราไปหาขนาดของสายดินกันต่อครับ อันนี้จะเป็นตารางที่ สี่ขีดสอง เป็นตารางเกี่ยวกับขนาดสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้า บริภัณฑ์ไฟฟ้าก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นแหละครับ การหาขนาดสายดินของเครื่องใช้ไฟฟ้าอ้างอิงจากเครื่องป้องกันกระแสเกิน เครื่องป้องกันกระแสเกินไม่ว่าจะเป็นฟิวส์เป็นโอเวอร์โหลด เป็นคัตเอาท์ อุปกรณ์เหล่านี้เรียกว่าอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินทั้งสิ้น วงจรของเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เราเลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์ นั่นก็หมายความว่าเราใช้เครื่องป้องกันกระแสเกินที่ ยี่สิบห้า แอมป์ เราก็มาดูจากตารางครับ ในตารางบอกว่าถ้าใช้เครื่องป้องกันกระแสเกินไม่เกิน ยี่สิบ แอมป์ ขนาดของสายดินต้องไม่เล็กกว่า สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตร แต่เครื่องป้องกันกระแสเกินที่เราเลือกใช้เนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมแปร์ ดังนั้นมันก็จะอยู่ในช่วงของเกิน ยี่สิบ แต่ไม่เกิน สี่สิบ เห็นไหมฮะ ก็มาดูตัวเลขในช่อง สี่สิบ เพราะว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เราเลือกใช้มันมีพิกัดที่ ยี่สิบห้า แอมแปร์ เราก็มาดูที่ช่อง สี่สิบ นี่แหละครับ เพราะมันไม่เกิน สี่สิบ แอมป์ เห็นไหมครับ ตัวเลขก็อยู่ที่ สี่ ตารางมิลลิเมตร นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเลือกใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบห้า แอมแปร์เนี่ย สายดินของวงจรของเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู จะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า สี่ ตารางมิลลิเมตร โอเค ทีนี้เราได้แล้วครบแล้วนะครับ ทั้งสาย แอล เอ็น จี ข้อสรุปก็คือเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ในระบบ หนึ่ง เฟส สอง สาย แรงดัน สองร้อยสามสิบ โวลต์ ใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบห้า แอมแปร์ สาย แอล เอ็น จี ใช้ขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างไฟฟ้าและเพื่อนช่างแอร์ เวลาเราจะไปเดินสายไฟไว้รอช่างแอร์ เราก็ใช้วิธีการนี้เลยครับ ดูค่า วี เอ ของเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เอาค่า วี เอ ไปคำนวณหากระแสโหลด แล้วก็หาพิกัดของเบรกเกอร์ที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศขนาดนั้นไซส์นั้น แล้วเราก็ไปเลือกขนาดของสายไฟและเลือกขนาดของสายดินตามลำดับ โอเคนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคำนวณหาพิกัดของเบรกเกอร์ และขนาดของสายไฟของเครื่องปรับอากาศในระบบ สาม เฟส สี่ร้อย โวลต์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ